สวัสดีครับ ในวันที่ผมทำคลิปนี้เป็นวันศุกร์สีฟ้าพอดีเลยครับ ผมได้พลอยชุดนี้มานานพอสมควรแล้วครับ จากพี่สาวที่รักกันมากจากอเมริกานะครับ พลอยเม็ดนี้เป็นพลอยพิเศษ เป็นเทอร์คอยซ์สีฟ้า เป็นพลอยของเหมืองเก่าแก่โบราณของอาริโซนาที่ชื่อว่าเหมืองคิงแมนนะครับ เขาจึงมีชื่อว่า Kingman Turquoise Kingman Turquoise จะมีความแตกต่างจากเทอร์คอยซ์ทั่วไปนะครับ ก็คือเขาจะแกร่งกว่า แล้วก็เนื้อเขาจะเป็นสีฟ้าสว่างสดใสแบบที่เห็นนี่แหละครับ ผมนำเม็ดพลอยเม็ดนี้มาดีไซน์เป็นรูปหัวใจมหาสมุทรนะครับ โดยใส่เพชรที่ด้านข้าง 2 เส้น แล้วก็ด้านบนผมใส่ลายเป็นลายเจ้าสัว ด้านล่างใส่ลายเป็นร้อยล้านพันตำลึงของเราเพื่อให้งานชิ้นนี้ออกแบบมาเพื่อให้คล้องจองและสอดรับกับพลอยเทอร์คอยซ์นะครับ โดยเพราะว่าพลอยเทอร์คอยซ์เนี่ยมีความหมายว่าเป็นพลอยไข่นกกาละเวกในภาษาไทยนะครับ ไข่นกกาละเวกเนี่ยก็คือนกที่นำโชคด้านการเงินนะครับ นี่คือด้านหลังของพลอยเม็ดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เห็นว่าจะเป็นรูปของธรรมชาติเลย นี่คือ Kingman Turquoise ของแท้ของจริงที่เป็นเมืองเก่าแก่ของอาริโซนาอเมริกาเลยครับ งานชิ้นนี้งดงามมากๆนะครับ แล้วก็ได้ความหมายของเทอร์คอยซ์ซึ่งนำโชคด้านการเงิน เนื่องจากเป็นไข่ของนกกาละเวกนำโชคเรื่องการเงินนั่นเองนะครับ ขอบคุณกับทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ